เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับมาอยู่กับผมนะฮะใน ในโทรศัพท์ของผมเองนะที่อาจจะเห็นไปหลายรอบแล้วนะครับผม ก็เออลืมเปลี่ยนนี่ไว้ ลืมเปลี่ยน wallpaper นะครับช่างมันนะครับผม โอเค วันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวโทรศัพท์ของผมให้ดูนะฮะแต่ว่าโทรศัพท์ของผมเนี่ย ยังใช้เป็นไอ้นี่อยู่นะ อันนี้ผมใช้ คล้ายๆกับทีมนะแต่มันเป็นแอปตัวหนึ่งนะฮะ นะครับชื่อว่า i i i อะไรไม่รู้อะ i Apple i i i ไม่รู้ นะครับแป๊บอ่าไปที่แอปพลิเคชันเริ่มต้นแป๊บนะฮะ อ๋อ iLauncher นะครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมก่อน โอเคอย่างนี้นะฮะนี่ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยอย่างนี้นะฮะ โอเคที่มันอยู่แยกกันอย่างนี้เพราะว่า iLauncher มันจะได้ค้นหาได้สะดวกนะครับ อ่าลบอันนี้ทิ้ง โอเค นะฮะในอันนี้มันอาจจะดูรกๆนิดนึงครับแต่ว่า ถ้าเป็นในเนี่ยจะจะดีนะฮะ ถ้าเป็นใน iLauncher เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาแบบเมื่อกี้นะครับ โอเคแต่ผมไปใน iLauncher ดีกว่านะครับผมชอบใน iLauncher มากกว่า นะ ก็โทรศัพท์ของผมนะครับก็เป็น OPPO นะครับรุ่นอ่า ไม่สิ ระบบปฏิไป ทุยระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ห้าจุดศูนย์ นะครับเป็น OPPO Color โอ เอส นะครับ Base Android นะ หมายเลขรุ่นก็ หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง นะครับเวอร์ชันก็ วี สอง วี ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ ไอ นะครับ เวอร์ชัน Android เป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ ก็ก็ถือว่าดีนะ โอเคประมวลผลนี่ก็เป็น core เดียวนะฮะเป็น quad core quad core อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ quad core นะ ก็ขออภัยนะผมไม่รู้จริงๆนะครับผม โอเคครับแรมหนึ่งกิกฮะรอมสิบหกกิกครับผม อ่าแรมหนึ่งกิกรอมสิบหกกิกเลยทีเดียวนะครับหมายเลขบิวก็ตามนี้ครับผม นี่โอเค ครับ ก็เครื่องนี้ผมบอกเลยนะครับไม่ได้รูทนะครับเพราะว่า อ่าอันนี้เป็น อ่า Android ห้าจุดหนึ่ง นะครับสามารถใช้โปรแกรมอัดหรือว่าโปรแกรมหลายๆโปรแกรมที่ต้องรูทนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรูทนะฮะยกเว้นลงแมป Terraria ครับ นะ ก็จะมีเกมที่ผมกำลังจะแคสอยู่ในตอนนี้ก็คือ Terraria นะครับ Terraria แล้วก็เกมต่างๆตามนี้นะครับยกเว้น slither ดอท ไอ โอ แม่งแหลกเกินนะครับผม อ่าเดี๋ยวเสียว่าจะไปโชว์กากให้คนอื่นดูนะครับเราก็จะอาจจะมีอ่าโซยวูคราฟนะครับ นะถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมไหนก็ลองเม้นดูได้ครับ โอเคนะผมก็เพิ่งเริ่มทำนะครับ สำหรับช่องนี้ก็ทำมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วแหละนะ ก็ผลตอบรับก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับแต่ไม่รู้ว่า dislike นี่มันจะเยอะไปถึงไหนนะครับอ่า dislike นี่เยอะกว่าไลค์เป็นสิบเท่านะครับแต่ว่ายอดวิวนี่ก็เยอะกว่า dislike อยู่ดีนะครับ นะ แน่ โอเคเอาเฮ้ยกดผิด โอเค ครับก็สำหรับมีเท่านี้เนาะสำหรับการรีวิวมือถือโง่ๆนะครับ ส่วนเข้ามาในตั้งค่ามันก็จะมีประมาณนี้ฮะ เนี่ย มาตรงเพิ่มเติมก็จะมีโหมดเครื่องบินปล่อยสัญญาณบลูทูธอะไร เยอะแยะมากมายครับ เนี่ยนะ เยอะเลยนะครับ โอเคความปลอดภัยอะไรก็ผมแนะนำนะถ้าจะติดตั้ง เอ พี เค อะไรให้เปิด ไม่ทราบแหล่งที่มาไว้ฮะแล้วกดตกลงไว้โอเค ตั้งค่าล็อกซิมการ์ดอันนี้อย่าไปทำมันฮะ ก็นี้ถือว่ามารีวิวเล็กๆน้อยๆนะฮะราคาก็ ไม่ได้แพงอะไรนะครับ สามพันเก้าร้อย นะ ที่จริงก็ สี่พัน นั่นแหละนะ ถ้ารวมค่าไอ้นี่ด้วยนะครับ คือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะ ก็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 คือก็คือ สี่พัน อ่ะ ก็คือ สี่พัน กว่าๆผมซื้อพร้อมกับเมมสิบหกกิกไงเฮ้ยทุยเมมสิบหกกิกนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวแอปพลิเคชันอ๋อ อันนี้ปิด Eraser ไป โอเค ปิดปฏิทินไป ประมาณนั้นโอเค แล้วก็การใช้แบตเตอรี่ฮะอันนี้ที่จริงความจำอันนี้มันมี มันมีเยอะนะฮะแต่คือตอนนี้ ผมไม่ได้ใช้ผมยังไม่ได้เสียบเมมสิบหกกิกไง นั่นแล้ววิดีโอก็ อืมเต็มนะฮะ อ่าวิดีโอนี่ก็เยอะแยะเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็คลิปแคสเกมนะไม่มีอะไรหรอกนะ ก็ลบลบไปฮะ อ่ามันอาจจะลบเครื่องนะฮะ ก็ลบลบไปมั่งนะครับแล้วผมชอบนะการจัดการแบตเตอรี่ เนี่ย นะครับมีโหมดประหยัดแบตนะครับอันนี้หลายๆเครื่องอาจจะมีตั้งค่าการประหยัดแบตได้ด้วยแน่ นะครับเราสามารถปิด ปิดทั้งหมดนะฮะแล้วเมื่อกี้ฮะสองชั่วโมงมันก็จะใช้ได้ นี่สิบสามชั่วโมงนะเมื่อกี้สิบสองนะครับแต่เปิดไว้แค่นี้นะฮะ ลดไฮเบอร์เน็ตอ่าอันนี้ปิดไป โอเค แล้วก็มีโหมดประหยัดพลังงานขั้นสูงไว้นะอันเนี้ย แต่ว่าผมจะไม่เปิดให้ดูนะ เนี่ยอ่ะเปิดเปิดก็ได้อ่ะมันจะอยู่อยู่ประมาณนี้นะฮะดูจากหน้าจอตรงนี้เอาเพราะถ้าผมกดนี่โปรแกรมอัดของผมนี่มันจะ ไม่ได้นะ มาแบบไอ้นี่ไว้นะ มันจะหยุดนะครับ โอเค ก็การใช้ท่าทางการเคลื่อนไหวก็ท่าทางหน้าจอปิดอะไรเนี่ย ไม่รู้นะ ท่าทางเปิดหน้าจอ ไม่รู้นะครับ เอ่อการใช้งาน อ่าช่างมันนะ อ่าช่างมัน แบบถ้าทางการเคลื่อนไหวก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ อ่าเวลาและวันที่ภาษารายการป้อนข้อมูล ไม่มีอะไรแล้วเหรอ โอเค อันนี้ผมขอแนะนำอีกการหนึ่งนะ ว่าไอ้คำว่าสั่นเนี่ยนะอย่าไปเปิดมันนะครับ นะครับ เพราะว่า โหมดสั่นเนี่ยผมแนะนำว่าปิดเสียงไปเลยจะดีกว่านะครับโหมดสั่น เพราะว่าโหมดสั่นนี่มันจะกินแบตนะ นี่แสดงความเร็วเครือข่ายได้ด้วยเป็นไงเจ๋งมันล่ะ นะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันไม่ถึงที่มันกำหนดกำหนดไว้มันก็จะเป็นศูนย์นะฮะ โอเคก็ช่างมันนะครับ อ๋อแสดงโลโก้ได้ใช่ไหม ซ่อนทั้งหมดแม่ง แสดง โลโก้แสดง แมวแสดงชื่อผู้ให้บริการดีกว่า เอ เอส นะครับ ซึ่งซิมที่ผมใช้ก็จะเป็น เอ เอส นะครับ โอเค wallpaper ก็สามารถตั้งได้นะครับ ประมาณนี้ เนี่ยนะ ก็สามารถตั้งได้นะครับ อืมจะเอาไปรูปไหนดีล่ะ อืม เอารูป ใครดี นะครับ เอาเป็น เอามินิไดกิแล้วกัน ไม่เอาอะ เออเอาก็ได้ ไม่อะไม่สวย คุโรโกะดูดิไม่ไม่เท่าไหร่ นะ ไม่เห็นมีอะไรสวยเลยอ่ะ อาคาชิก็มัวมัวไปละ อ่าอันนี้ก็ไม่ค่อย นี่ก็ไม่เท่าไหร่ โอเคสรุปเอารูปไหนเอารูปนี้ไม่ได้ อ่ากิเสะดีไหม กิเสะนี่ก็จะเป็น ผมอาจจะเลือกไปเป็นวอลเปเปอร์ไม่เดี๋ยวอาจจะเลือกเป็นมาสคอตของผมเลยนะครับ เพราะว่ามาสคอต คืออันนี้มันก็เป็นผมสีเหลืองอยู่แล้วนะ แล้วคือเข้าเข้าใจว่ามาสคอตของผมมันก็นี่อยู่แล้ว ครับ มาสคอตของผมมันก็ผมสีเหลืองนะฮะ อ่าก็ประมาณนั้นนะฮะก็ อาจจะไม่คือไม่มีอะไรแล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าตั้งค่าเสียงเรียกเข้าก็มาตั้งตรงนี้ฮะ นะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับโทรศัพท์ของผมนะฮะ ก็แล้วก็สำหรับไอ้นี้นะฮะ ถ้าใครอยากให้ผมแจกนะ ไอ้ iLauncher เนี่ย ถ้าใครอยากให้ผมแจก ผมขอคลิปนี้ฮะ ห้าไลค์พอนะครับ แค่ห้าไลค์เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะแจก iLauncher นะ แล้วก็จะมาสอนจะมารีวิวอะไรด้วยนะฮะ เยอะแยะนะครับ คือสามารถเปลี่ยนไอคอนได้ด้วยนะฮะ อันนี้ เนี่ย ช่างไอคอน ช่างอะไรเนี่ยนะ หรือว่าคุณจะลงทุนไปซื้อใน Play Store ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมไม่ห้ามนะ โอเค แต่ส่วนใหญ่ผมก็อยากจะเล่นเกมแท้ซะมากกว่านะครับ ถ้ามีตังค์นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโทรศัพท์ผมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะ กดแชร์นะครับ อันนี้จะเป็นอะไรที่ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ